สวัสดีครับผมวันนี้ ทองคูณมาพาทองคูณมาเสริมหล่อนะครับ ตัดแต่งตกแต่งหางนะครับ ผมเพราะว่า ยังตัดไม่ได้นะครับ หางมันยาวเกินแล้วทีนี้น้องช้างชอบเอาหางไปตีต้นไม้นะครับ ทำให้หางขาดนะครับ ผม เราจะเป็นต้องตัดแต่งรอให้น้องช้างนะครับ เอาลูกเอา
โอ้ยยิง
เอาลูกเอา
โอ้ย งามเมื่อตี
เอาลูกเอา คุณไม่พวก
หางทองคูณนะคะ จะมีทั้งสีดำและสีขาวนะคะ สีขาวเยอะมาก อายุ14ย่าง15ปีนะคะ แต่มีหางขาว หางงอกหรือหางแก้วนะคะ เยอะมากๆเลย ค้ำคูณสมชื่อเลยค่ะ
เป็นมุ่นเป็นมั่ง เสริมรอเสริมรอกับ
เดี๋ยวตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการดูแล หางในส่วนที่ตัดไปแล้วนะคะ เราก็จะ
งาไม่ได้แต่ถ้างาแตกเป็นงาแตกข้างหลัง
หลังจากตัดแล้วเราก็จะมี ยาพ่นให้น้องนะคะ เพื่อ รักษาแผล
ไม่ให้คัน
ที่ น้องฟาดต้นไม้ด้วยน้องก็จะมีแผลนะคะ เพราะว่า
เป็นดวง
เวลาน้อง
เหา
ฟาดต้นไม้ก็จะทำให้เกิดแผล
เป็นหัว
คันคันคัน
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะพาน้องไปนอนนานะคะ
อยู่บ้านไม่ได้นอนกลางคืนครับยุงเยอะ
ยุงเยอะนะคะช่วงนี้
อาศัยนอนกลางวันเอานะครับ อยู่กลางทุ่งนะครับผม
เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ ก็ทำให้ยุงเยอะ ตอนกลางวันก็เราจะพาน้องไปนอนที่นานะคะ นาแตกอีกแล้ว
งาแตกเมื่อวานนะครับผม น้องเล่นโซ่ น้องอิ่มมากเกินไปนะครับ
พอกินเยอะแล้วก็มีแรง
วัดพละกำลัง วัดกำลังครับผม อยากพูดว่ากำลังเจ้าของหลายบอลนะ
กินเยอะ มีแรงแล้วก็ประลองกำลังของตัวเองว่า
กับงานลองกับงานนะครับ
แรงตัวเองจะเยอะไหม
เอาลูกคุณ
วันนี้อากาศดีนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศเย็นสบาย
นอนตรงครับอยู่บ้านมานอนครับรถแล่นไหลครับผมน้องมานอนครับต้องมานอนที่ท้องหน้าครับ รับปุ๋ยครับผม ตื่นขึ้นมาก็กินยาต่อเลยครับผม
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน ตื่นมาแล้วก็กินต่อ
โคนโคนโคน
เราก็จะไปรับน้องตอนเย็นนะคะ กลับมาอาบน้ำ
แต่งตัวไอ้น้ำรอๆก็เป็นผูกที่บ้านกินหญ้า
ตอนกลางคืนน้องจะนอนอยู่ที่บ้านนะคะ
หน่อย
ตอนกลางวันเราก็จะพาน้องไปนอนทุ่งนา ยืนนิ่งเลย เด็กอยากนอนแล้วมั้งเนี่ย
ไม่กินอะไร
การตัดแต่งขนหางช้างนะคะ เราก็จะมี พิธีรีตองถูกต้อง โอ้ตดใส่
หายลงหายลง
อืมเหม็นจัง
ใกล้เสร็จแล้วนะคะนี่
บ่300-400ถึงย้อนบ่คุณ
แต่กินแม่600 500 600ไปเลยไม่ได้แม่นบ่ได้
มันหล่นที่เหมือนปีหลุดหมด
หางขาวกับหางดำ เท่าๆกันเลยนะคะ
เขาอาจจะยิ่งกว่าหางดำ
เดี๋ยวเราจะมานับกันนะคะว่า ได้กี่เส้นนะคะ
อ๋อ
เอาแป้งหกมันมา
คัน น้องคันนะคะ เดี๋ยวก็ได้ไปถูต้นไม้แล้ว
ขั้นยุ่งกัดครับ ยุ่งหลายผดให้มันขึ้นโอ้ยมันจะยุ่งเลยครับ แต่ฝนตกยุ่งสิบ่แตกตาออกมาอีกบ้างเลย เอาลูกเอา เอาหนู
อ่า
ใจเย็นลูกก็จะไปก็จะไป
ตัดหางใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาน้องไปพักผ่อนอยู่ที่นานะคะก็ขอัจบ
คร บผม
คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมฝากติดตามพายทองคูณของเราด้วยนะครับผมหนุ่มหล่อบ้านท่าลาดนะครับผม ฝากติดตามพายทองคูณด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ครับมาเร็วยกบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยไปเจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ